So three times.
Okay.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวกันต่อที่ Milan กับ road trip ใน อี พี สี่ นะคะ เดินทางจากโฮชตัดไปยังเมือง Milan นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ถึง Milan แล้วนะคะ แต่กว่าจะได้เช็คอินก็ประมาณ สองทุ่มได้ เราก็เลยให้เจ้าหน้าที่ตรงหน้า reception ช่วยแนะนำร้านอาหารซีฟู้ดให้เรานะคะ แล้วเขาก็มีรถมารับถึงร้านอาหารเลย ก็ร้านนี้อาหารใช้ได้ค่ะ อร่อยนะคะ แล้วก็มีบริการรับส่งด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่น่ารักจากทางโรงแรมนะคะ ไว้เราจะรีวิวโรงแรมในอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมายังที่พักนะคะ Good morning Milan ค่ะ เราก็ทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะคะ ก็เติมพลังก่อนออกเดินทางไปทริปใน Milan กันนะคะ โรงแรมที่เราพักนะคะอยู่นอกเมืองนะคะ เราจะใช้บริการรถไฟใต้ดินนะคะ ที่สุดแสนจะสะดวกสบายนะคะ เพื่อเดินทางไปยังใจกลางเมืองค่ะ เราเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินสาย เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม สาม นะคะ เพื่อที่จะไปยังมหาวิหาร Duomo ก็ลงที่สถานี Duomo ค่ะ แล้วก็ขึ้นบันได พอขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอกับมหาวิหารเลยนะคะ
ถึงแล้ว <laughs> We are lucky that now the rain is stopped นะ นี่คือวิหารมหาวิหาร Duomo เนาะ
Duomo.
Duomo นี่เป็นบรรยากาศรอบๆก็คนเยอะนะคะ
จัตุรัสด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีพระบรมรูปทรงม้าของพระเจ้าวิตตอริโอ เอมมานูเอลที่สองนะคะ อยู่ตรงข้ามกับมหาวิหารเลยค่ะ ส่วนตึกสวยๆซ้ายมือนะคะ ที่มีประตูทางเข้าโค้งๆตรงนี้ก็คือห้างแกลเลอเรียวิตโตริโอเอมานูเอลที่สองค่ะ ชื่อเดียวกับพระบรมรูปทรงม้าเลยนะคะ Milan นะคะ หรือมิลาโนนะคะในภาษาอิตาลี ก็เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสองของประเทศ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีนะคะ และที่ Milan นี่เองนะคะ ที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองผู้นำแห่งแฟชั่นและเทคโนโลยีของโลกเลยทีเดียวนะคะ เดินสำรวจรอบจัตุรัสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินเข้าไปในห้างแกลเลอเรียนะคะ วิตโตริโอเอมานูเอลที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ เขาว่าห้างนี้เนี่ย เอ่อ มีความหรูหรา มีร้านแบรนด์เนมเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ห้างนี้นะคะสร้างขึ้นในปี หนึ่งแปดหกห้า ค่ะ ใช้เวลา สิบสอง ปีนะคะ ถึงจะเสร็จ เป็นอาคารโครงเหล็กนะคะ กรุด้วยกระจก หลังคาจะมีโดมตรงกลางนะคะ ส่วนพื้นนะคะ ปูด้วยหินอ่อนและแกรนิตนะคะ สวยงามหรูหรามากเลยค่ะ ด้านในก็จะมีร้านค้าแบรนด์เนม มีร้านอาหารชื่อดังนะคะ ร้านกาแฟ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญของ Milan เลยนะคะ ซ้ายมือนะคะ หลุยส์วิตตอง ขวามือค่ะ ก็เป็นปราด้า ดิออร์ ใครมาถึงห้างนี้แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราทำอะไรเพื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
So three times.
Okay.
และนี่คือความเชื่อของคนที่นี่นะคะว่าการที่เราเอาส้นเท้าเนี่ยเหยียบลงไปบนอัณฑะของวัวตัวผู้ค่ะ แล้วก็หมุนสามรอบนะคะ จะนำมาซึ่งความโชคดีนะคะ แล้วเราก็เห็นว่าอัณฑะของวัวตัวนี้เนี่ยกลายเป็นหลุมเบ้อเร่อเลยนะคะ น่าสงสารน้องวัวมากเลยนะคะ เดินออกมาจากห้างนะคะ ตรงขึ้นไปทางเหนือก็จะทะลุมายังปีอาซาเดลาสการานะคะ ตรงกลางจัตุรัสก็จะมีอนุสาวรีย์ของเลโอนาร์โด ดาวินชีนะคะ ซึ่งหันหน้าไปทางโรงละครสการาค่ะ ค่ะฝนก็ยังคงตกอยู่เรื่อยๆนะคะ เราเลยไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดีในเมือง Milan เพราะว่าเรามีเวลาแค่วันนี้วันเดียวนะคะ ในเมือง Milan พรุ่งนี้เราจะไปอีกที่หนึ่ง ซึ่ง Milan เนี่ยสามารถใช้เป็นเมืองฐานที่สามารถไปเที่ยวยังเมืองรอบๆข้างๆได้เลยนะคะ
อันนี้คือ tram ของเมือง Milan น่ารักมากเลยค่ะ
เดินตากฝนมาได้สักพักนะคะ เราก็เริ่มเดินหาร้านกาแฟค่ะ มาสะดุดตาที่ร้านนี้นะคะ เอ่อมีทั้งวอฟเฟิลแพนเค้กไอศครีมนะคะ ร้านดูดีน่าทานด้วยแล้วก็ได้เข้าห้องน้ำฟรีด้วยนะคะ อากาศเย็นๆแบบนี้นี่เลี่ยงไม่ได้เลย เราก็เลยแวะ นั่งทาน วอฟเฟิลนะคะกับแพนเค้กที่ร้านนี้กันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขนมที่อิตาลีเนี่ย น้ำหนักขึ้นก็ต้องยอมนะคะ ช่วงนี้ ก็ กองทัพเดินได้ด้วยท้องนะคะ แล้วเราค่อยไปต่อกันที่มหาวิหาร Duomo ซึ่งเราจะใช้เวลาที่นี่นานมากนะคะ เนื่องจากฝนตกเราก็เลยต้อง เอ่อเข้าไปชมในมหาวิหารนะคะ โดยที่เราก็หาทางเข้าไปซื้อตั๋วนะคะ แล้วก็ชมมหาวิหารแบบขึ้นไปบนยอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะว่า ข้างในนะคะ มหาวิหารเนี่ยใหญ่โตโออามากเลยนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ ด้านบนด้วยนะคะ เราจะชมกันแบบเต็มๆเลยนะคะ มหาวิหาร Duomo นะคะ เป็นมหาวิหารที่เก่าแก่ค่ะ สร้างขึ้นในปี หนึ่งสามแปดหก นะคะ แล้วก็ไปเสร็จในปี หนึ่งเก้าหกห้า รวมแล้วก็ใช้เวลาในการก่อสร้างนานถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีเกือบ หกร้อย ปีทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็มหาวิหารนะคะ มีความสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรนะคะ แล้วก็กว้าง เก้าสิบสอง เมตรค่ะ วัสดุที่นำมาก่อสร้างนะคะ ก็จะเป็นหินอ่อนเกือบทั้งหลังเลยนะคะ มหาวิหารแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายนะคะ แด่พระแม่มาเรียนะคะ สถาปัตยกรรมก็จะเป็นแบบโกธิกที่ยิ่งใหญ่นะคะ ด้วยความสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรนะคะ จึงได้ชื่อว่าเป็นมหาวิหารแบบโกธิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ และยังเป็นมหาวิหารที่ใหญ่เป็นอันดับสองนะคะ อันดับสองรองจากมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในกรุงโรมนะคะ เราก็ตกตะลึงในความใหญ่โตนะคะ และรูปทรงที่สวยงามแปลกตานะคะ จึงได้ชื่อว่าเป็นมหาวิหารเม่นนะคะ คือยอดบนมหาวิหารเนี่ย จะมีทรงแหลมขึ้นไปนะคะ มียอดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยอดนะคะ คงจะเหมือนเม่นนะนะคะ แล้วก็ความใหญ่เนี่ยจุได้ถึงประมาณ สี่หมื่น คนทีเดียวเลยล่ะค่ะ ถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ ก็ชมความสวยงามด้านในมหาวิหารนะคะ จนรอบแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปชมทิวทัศน์บนหลังคานะคะ เราจะต้องเดินทางไปด้านหลังซึ่งอยู่ข้างนอกมหาวิหารค่ะ แล้วก็ใช้ลิฟต์นะคะ พาขึ้นมา ถ้าไม่ใช้ลิฟต์ก็ต้องขึ้นเองด้วยบันไดนะคะ ก็ บันไดก็ประมาณ ร้อยกว่าขั้นนะคะ ก็วัยนี้แล้วเราขอใช้บริการลิฟต์ดีกว่านะคะ ก็ขึ้นมาถึง ด้านบนแล้วนะคะ เราก็สามารถชมวิวนะคะ มองลงไปข้างล่างค่ะ ก็จะเห็นเมือง Milan นะคะ รอบๆเมือง แล้วถ้าวันไหนที่ฟ้าเปิดเนี่ย เขาว่ากันว่าสามารถมองเห็น เทือกเขาแอลป์นะคะ ได้อย่างชัดเจนเลยจากเมือง จาก จากด้านบนมหาวิหารนะคะ แต่วันนี้เราคงไม่เห็นนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักจริงๆนะคะ ตกตลอด เอ่อ เนี่ยค่ะ ทั้งวันเลยที่ Milan แต่เราก็ เอ่อ ก็คงเที่ยวได้แค่มหาวิหารค่ะ เราก็เลยคิดว่าอ่างั้นจัดด้านบนไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านบนก็จะมียอดแหลมนะคะ ที่เขาเรียกมหาวิหารเม่นนะนะ มันก็จะมีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้ายอดนะคะ ทำให้มหาวิหารเนี่ยมันดูสวยงามแปลกตานะคะ บางยอดเนี่ยก็จะมีรูปปั้นแกะสลักนะคะ เป็น เป็นภาพ รูปปั้นแกะสลักของนักบุญนะคะ แล้วก็บางทีก็จะมีเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ
Go, just go, and I will follow you.
อันนี้ก็จะเป็นเมือง Milan ยามค่ำคืนนะคะ สวยงาม ค่ะ ก็เปียกปอนกันไปนะคะ ก็มีทั้งร่มมีเสื้อกันฝนนะคะ เวลาเดินทางเนี่ยทริปนี้เช็คอากาศมาแล้วนะคะ เราก็เลยมีการเตรียมพร้อมค่ะ เป็นเสื้อกันฝนนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ร่มเลยค่ะ ก็เพื่อนๆเวลาเดินทางก็หน้าฝนก็เช็คอากาศดีๆนะคะ วันนี้ก็เลยรอดตัวไปค่ะ เดินกันจนเหนื่อยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปหาอาหารไทยทานกันดีกว่านะคะ ที่ร้านนี้เลยค่ะ โชคดีไทยรีสอร์ทนะคะ อืม เราหาร้านอาหารไทยค่อนข้างยากนะคะในอิตาลี เราก็ได้เป็นที่นี้ค่ะ แต่รสชาติอาหารเนี่ยจะทำออกแนวต่างชาตินะคะ รสไม่จัดจ้านแบบไทยนะ